สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาคุยในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า เวลาเราเนี่ยนั่งปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรทางจิตแล้วปวดขา แล้วเพื่อนๆจะทำยังไงต่อฮะจะมี ทัศนคติทำอย่างไรต่อในการปฏิบัติธรรมฮะ ลองฟังดูนะฮะ ก็ เรา ก็ไปเดินสลับนั่งฮะอันนี้เป็นคำสอนของพระศาสดา คือพระศาสดาสอนให้ไปเดินจงกรมสลับนั่ง ไปจนสิ้นยามแรกของราตรี ความเพียรทางจิตเนี่ยต่อเนื่อง ร่างกายเนี่ยไม่ต้องไปทรมานฮะใช้เดินสลับนั่งไปเรื่อยๆเดินนั่งเดินนั่งไปเรื่อยๆ ฮะ ถ้าเราพยายาม ดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ นะฮะ ถ้าหยุดการปรุงแต่ง นะฮะ หยุดความคิดที่ปรุงแต่งออกไป ให้ความเจ็บต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปเอง ทีนี้กำลังเราไม่พอเราก็ไม่จำเป็น เอาความเพียรทางจิตเนี่ยมาก่อน เราใช้เวลา1นาทีเปลี่ยนท่า และเราได้ทำความเพียรต่ออีกชั่วโมง ดีกว่าเรามานั่งเจ็บมานั่งปรุงแต่ง ว่าจะป่วยไหมจะพิการไหมฟุ้งซ่านอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพื่อนๆฮะ เราก็กลับไปเดินจงกรมละความเพลิน นะฮะ ละภวตัณหา การที่จิตอยากจะไปสร้างภพ นะฮะ มันได้คะแนน อยู่ที่จิตที่ละการสร้างภพคือไม่ได้คะแนนอยู่ที่ ทนความเจ็บปวดนะฮะไม่ใช่ตรงนั้นนะฮะ ทีนี้ส่วนใหญ่ สาวกก็ ทั้งหลายก็ไปสอนว่าให้ผ่านความเจ็บปวดไปได้ แต่ ยังไม่เคยเจอพระสูตร จะมีพระสูตรเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยนะ ให้นั่งคูบัลลังก์จนสิ้นอาสวะ ซึ่งเราเนี่ยต้องประเมินได้แล้วว่า โสดาบันสกทาคามีอนาคามีเนี่ย และจะเป็นอรหันต์อีกนิดเดียวเนี่ย นั่งไปยันสิ้นอาสวะเลยได้ ทีนี้โสดาบันก็ยังไม่ได้สกทาคามีก็ยังไม่ได้ มันจะแย่กว่าหรือเปล่า แล้วก็จะกลายเป็นว่าท้อใจว่าปฏิบัติไม่ได้ยากเย็น เพราะเราคิดมันยากเองนะฮะ ไม่งั้นฤาษีโยคีก็บรรลุกันหมดแล้วนะฮะเพราะว่าเขานั่งทรมานกว่าเรานะฮะ เราบางองค์ก็สอนให้ทนให้นั่ง7วันอะไรอย่างนี้นะฮะ